มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของนักร้องหนุ่มเซอร์ปั้บโปเตโต้นะครับที่ตอนนี้ก็ทุ่มเวลาส่วนใหญ่ให้กับการเตรียมคอนเสิร์ตใหญ่ฉลองครบรอบ สิบ ปีของวงโปเตโต้นะครับที่จะมีขึ้นในเดือนกันยายนนี้ครับ
ทุ่มเทเวลาให้กับการเตรียมตัวมีคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ สิบ ปีของวงร็อกหัวมันโปเตโต้ค่ะสำหรับหนุ่มเซอร์ปั้บพัชชัยภักดีสู่สุข ในฐานะ frontman ของวงโปเตโต้หนุ่มปั้บก็ออกมาเปิดใจถึงความพร้อมของคอนเสิร์ตใหญ่ฉลอง สิบ ปีในเดือนกันยายนนี้ว่ามีความพร้อมมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่รายละเอียดเล็กน้อยที่ยังไม่ลงตัวค่ะ โดยตอนนี้หนุ่มปั้บก็ทุ่มเทเวลาให้กับการซ้อมโดยร่วมกับเพื่อนร่วมวงอย่างโอมปิยวัฒน์มือเบส และการอ่ำสุวรรณมือกลองอย่างหนักเลยละค่ะจนไม่มีเวลาพาหวานใจสาวการ์ตูนไปดินเนอร์เหมือนเช่นเคยหรืออาจจะผ่านให้ พี อาร์ สาวผู้ครองหัวใจหนุ่มเซอร์คนนี้แอบมีงอนบ้างหรือเปล่า งานนี้หนุ่มปั้บก็ยืนยันว่าสาวการ์ตูนนั้นเข้าใจว่าตนเองทำงานและไม่มีทางงอนเด็ดขาด ส่วนเรื่องผลงานหนังอยากได้ยินว่ารักกันที่หนุ่มปั้บรับบทนำและเพิ่งจะลาโรงไปไม่นานนี้ หนุ่มปั้บบอกว่าชอบการแสดงและเป็นประสบการณ์ที่ดี แต่ตอนนี้ขอเดินตามความฝันบนเส้นสายทางดนตรีที่สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองก่อนค่ะ
โอ้โห หยุดหมดครับ ซ้อมคอนเสิร์ตอย่างเดียวครับ งานเงินหยุดรับหมดเลยประมาณ สอง เดือนครับ จริงๆตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับสรุปทั้งหมดทั้งปวงอะไรเงี้ยคิดว่า ประมาณกลางเดือนหน้าเดี๋ยวน่าจะได้มาตอบคำถามกันอีกหนึ่งที ระหว่างหนังกับเพลงคือหนังเนี่ยเป็นเอ่อเป็นผมพูดตรงๆว่าเหมือนอะไรที่น่าหลงไหลแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้พวกผมมีวันนี้ทำให้เรามีวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของดนตรีเพราะฉะนั้นผมก็คงจะซื่อสัตย์กับกับสิ่งที่ให้ผมมาต่อไป ครับคงยังไม่ได้แบบคืออันนั้นมันเป็นเหมือนเรื่องโบนัสของของเราแล้วก็ในสิ่งที่เราอยากจะทำมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
ท่าทางหนุ่มปั้บจะมั่นอกมั่นใจกับคอนเสิร์ตครั้งนี้เหลือเกินค่ะ แน่นอนว่า สิบ ปีมีคอนเสิร์ตใหญ่สักครั้งหนึ่งก็คงจะต้องทุ่มเทเวลาให้กับงานก่อน ส่วนเรื่องหัวใจว่ากันทีหลังค่ะ เพราะมีคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้รับประกันว่าได้เงินมาเลี้ยงดูสาวการ์ตูนยาวแน่นอนเลยล่ะค่ะ
ช่วยบอก ให้รู้ที